ยามเย็นนะครับ เรามาใส่ลอบกันครับดักปลาขึ้นวันนี้ เปิดน้ำนา ข้าวก็ออกรวงแล้วตอนนี้ บรรยากาศยามเย็น ไปเรื่อยๆไปหาที่ เปิดน้ำใส่ลอบนะครับ ข้าวปีนี้ พอได้กินอยู่ เออแถวนั้นแหละ มีท่อตะโต้ง ท่ออยู่ตรงนั้นแหละ มาอีก
เปิดตรงท่อนะ
ครับ อ่าตอนนี้ก็มาถึงแล้ว เราก็เปิดท่อที่เราใส่ท่อเอาไว้นะครับตัวนี้
ตรงนี้ตรง
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละ อ่ะเปิดจะมีถุง ถุงปุ๋ยยัดอยู่นะครับอ่ะ
ผมดูก่อน
อ่ะเสีย จะใส่รอบอันนี้ถอยมาอีกเห็นขาวๆตรงขาตรงนั้นแหละ นี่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  แถวนี้แหละ ขุดดูสิ เห็นไหมเหยียบดู เอารองเท้าออก
ใช่หรือเปล่าไม่เห็นมีร่องรอยอะไรเลย
อยู่แถวนั้นแหละตรงนี้แหละ
นี่
ขุดดูขุดดู
ดูดูปลาย ดูปลายมันนี่ป่ะ ไม่เห็นมีร่องรอยท่อ ฝังลึกไหม
อยู่ทางนี้บ่
ฮะ
เพราะว่าอยู่ตรงนี้แหละ ขุดดู หรืออยู่ตรงนี้บ่
เดี๋ยว ไม่เห็น
ขยับมานิดนึง อยู่ทางนี้บ่
เดี๋ยว ท่อท่อยาวไหม
ท่อ
ท่อ พี วี ซี หรือท่อปูนนั่นนะ
ท่อปูน
โอ้ ตรงนี้นี่ไม่ใช่ใช่ไหมป๋า
ตรงตรงนี้แหละ
ฮะ
ตรงนี้แหละ นี่เอาดูตรงนี้ใหม่สิ ตรงนี้ อืม น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ถ้าทางนู้นไม่ใช่ ขุดดู ขุดไปมันจะเจอถุงปุ๋ยอยู่
เลยนะ
เจอนั่นแหละเอาออกเลย นี่เราอุดท่อไว้นะครับ เอาเอาเอาจอบ จอบดันรูเข้าไปข้างใน รูมันจะตันอยู่ตรงนั้น ตะตรงมาคุยทางนี้ เห็นไหม เห็นเห็นน้ำมันไหลไหม
ตรงไหนเนาะ
จบอยู่ฝั่งนี้
จอบอยู่ตรงไหนเนาะ
ตรงนี้เลย การจอบใหม่ดูสิ
อ๋อลายนี้ มันตรงอยู่ตรงนี้
แถวนี้เลย ใส่ลอบเข้าไปครับตอนนี้ คอยดูตอนเช้าจะถูก ไหมมาดูกันนะครับ วิธีการใส่ลอบปลาขึ้นนะครับ อากาศยามเย็นวันนี้
เอาดินกบหน่อยไหมป่ะ
อืมแต่จะเอาเอาถุงนั่นแหละทับหัวมัน
เอานี่ไหม
หนักๆพอดี ทับหัว ทับหัวเออ นั่นแหละ เอาทีนี้ขุดดินเป็นตอนๆมาใส่ข้างบน
ฮะ
ขุดตรงไหนที่มีหญ้าเยอะๆหน่อยอะ
ใส่นี่เลยนะ
ใส่ใส่ตรงท่อเออตรงนั้นแหละ ขยับมานี่อีก ใส่อีกตอนนึง ตรงนั้นก็ได้ขุดเลย ตรงนี้ อ่า โอเคพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันนะครับ ว่าถูกไม่ถูก